สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้ยายสนจะมาแชร์อะไรวิธีการหั่นเลยค่ะเด้อ หั่นหนังหมูนะคะ ไม่ต้องใช้มีดก็ได้ค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ในการหั่นหนังหมู นี่แหละค่ะ ก็ได้ออกมาก็เหมือนมีดเลยนะคะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เอามือเรานี่แหละค่ะ
สีสันสวยงาม
ไม่ใช่ใช้เครื่องนะคะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
มาชมกันค่ะว่ายายสนทำอย่างไรเด้อค่ะเด้อ
ฤดูกาล
ทำง่ายๆค่ะ
และวันเวลา
เวลามีบุญมีงานมีการอะไรเวลาเราไปช่วยงานเนาะสมัยก่อนสมัยเก่าสมัยแก่ที่ว่ายายสนอยู่ที่บ้านเนาะค่ะเนาะ
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
อยู่ที่บ้านเวลามีบุญมีงานพี่ๆน้องๆอาจจะเจอปัญหาอย่างกันนี้เนาะค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
หนึ่งไม่มีเขียงเขียงไม่พอกัน
ตก
สอง
ปลารักในการผจญภัย
ไม่มีมีดมีดไม่พอกันต้องไปเอามีดจากบ้านตัวเองอะไรอย่างกันนี้นะคะต้องแบกเขียงมาด้วยอะไรอย่างกันนี้ก็ต้องไปหา
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
ยืมเขียงเพื่อนบ้านมาเนาะค่ะเนาะหรือว่าไปเอาที่วัดมาแต่ตอนนี้ไม่ต้องเด้อค่ะเด้อบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ต้องใช้เขียงก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้มีดก็ได้ นี่แหละค่ะ อันนี้จะโชว์แต่ด้ามเด้อไม่โชว์ปลายเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมันจะติด นี่แหละค่ะกรรไกรค่ะกรรไกรช่วยได้กรรไกรช่วยได้ เดี๋ยวยายสนทำให้ดูค่ะ มาหั่นหนังหมูด้วยกันค่ะ อันนี้ยายสนก็หั่นมาได้ เยอะแล้วนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นหนังหมูสวยๆนี่แหละค่ะเหมือนมีด
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
กรรไกรหรือมีดก็เหมือนกันค่ะ
และหลงรัก
หั่นได้ฝอยเหมือนกันค่ะ
เรื่องราวผจญภัย
จะเอาฝอยขนาดไหน ถ้าว่าเราจะให้มันฝอยๆเราทำยังไงได้ค่ะเด้อ
ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมปันใจ
ถ้าใจร้อนก็ได้ <laughs> ชิ้นใหญ่
เข้าป่าเข้าใจ
ถ้าใจเย็นก็ได้ชิ้นเล็กเหมือนกันกับมีดนั่นแหละค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
อันนี้ เวลาหั่นนะคะ เอามือของเรานี่ค่ะ
ดินแด น
ชนกรรไกรให้ชนตรงนี้ไว้นะคะ
ที่อบอุ่น
ชนที่มือเราไว้
งดงาม
มันก็จะได้ชิ้นเล็กๆ จะเอาหนาขนาดไหนเราก็ดันเอานิ้วโป้งตัวนี้นะดันออกไปหากรรไกรค่ะ
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
เอานิ้วโป้งตัวนี้บังคับ ดันออกไปแล้วก็เราเอานิ้วนี้บังคับกรรไกรตัวนี้เอาไว้ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็มาแชร์ให้กันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยู่ที่นี่จะมาใช้มีดใช้เขียงปกปักปกปักไม่เขาไม่ค่อยใช้มีดกันนะคะ อย่างเช่นทำปลาที่ว่าพี่ๆน้องๆเคยเข้ามาชมประจำก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะทำปลายายสนก็จะใช้กรรไกรซะส่วนใหญ่ค่ะ ไม่ใช้มีดค่ะ นี่แหละค่ะ เราจะเอา หั่นเร็วขนาดไหนก็ได้ค่ะ มันไม่ต้องกลัวมาหนีบเอามือตัวเองเหมือนมานั่นมือตัวเองเหมือนมีดเนาะค่ะเนาะ เราก็งอตรงนี้เราเข้ามันจะได้เอาปลายกรรไกรออกไปอย่างกันนี้มันก็จะได้ไม่มาหนีบเอามือเราเนาะค่ะเนาะก็เหมือนมีดนั่นแหละค่ะ มีดคนไหนรู้วิธีหั่นก็จะหั่นง่ายเหมือนกันค่ะ ก็ใช้วิธีแบบนี้แหละค่ะ หมูทำไมถึงได้มาแบบนี้หมูมันเขาเยอะนะคะ หมูมันเขาเยอะ มันเขาเยอะ อันนี้นะคะมันถามว่ากินได้ไหมหั่นทั้งมันก็ได้ค่ะแต่ว่ายายสนจะหลีกเลี่ยงอันนี้ก็จะเอาไว้คอยดูว่ามีคนเอาถ้าว่าน้องเขาจะใส่ตู้ฟิตเอาไว้ถ้าน้องเขาจะเอาก็จะให้เขาไปก็จะไม่ทิ้งหรอกค่ะมันก็พอมีเนื้ออยู่แต่ว่าอันนี้รู้สึกจะเขาขายอันนี้รู้สึกจะเป็นเนื้อตรงคอหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าพวกมันของเขาก็ไม่ใช่มันเยิ้มเลยนะคะเห็นไหมคะก็จะพอกินได้เหมือนเขาทำเนื้อย่างเกาหลีที่บ้านเรานั่นแหละค่ะแต่ว่ายายสนจะหลีกเลี่ยงสักหน่อยนึงก็เลยมาเลาะเดี๋ยววิธีการเลาะเดี๋ยวยายสนต่อจากที่ว่าหั่นอันนี้ให้ชมเนาะค่ะเนาะว่ายายสนลอกออกมายังไง เพราะว่ายายสนต้มค้างคืนเอาไว้ค่ะพอค้างคืนเอาไว้แล้วทีนี้เราก็ลอกออกได้ง่าย อยู่ที่นี่อากาศมันหนาวเนาะค่ะเนาะก็เลย ต้มเพราะว่าตอนกลางคืนเราก็ไม่อยากจะทำเพราะว่ากลางวันเราก็มีเวลาเยอะแยะ อะไรอย่างกันนี้ก็นี่แหละค่ะ ถ้าทำกินเองก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็ได้เลยแต่ทีนี้เราก็ต้องรอเวลาเนาะค่ะเนาะมาทำคลิปทำวิดีโอมาฝากพี่ๆน้องๆอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปไลฟ์สดก็มีค่ะคลิปไลฟ์สดที่ว่ายายสนขับไอ้พวกรถลงไปในแม่น้ำอันนั้นก็สนุกมากค่ะ ฝากเข้าไปชมด้วยนะคะทุกคลิปทุกวิดีโอจัดทำมาเพื่อความบันเทิงถ้าหากผิดพลาดประการใดยายสนก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อันนี้แหละค่ะเราก็หั่นอย่างนี้อันนี้ใส่ปากเนาะพี่น้องเนาะ ยังไม่นิ่มเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยว หั่นแล้วไม่ใช่จะกินเลยนะค่ะ ยายสนจะเอาไว้ทำลาบ เดี๋ยวน้องนุ่งมาวันเสาร์ที่11เพราะว่าพวกหนังหมูนะคะ พวกหนังหมูเราจะไม่ไปเจอทุกครั้งนะคะ ไปแต่ละครั้งก็ไม่เจอนะคะ ถ้าเราเจอเราก็ต้องรีบซื้อมาพอซื้อมาแล้วเราก็ต้องเก็บ ไม่กินเลยเพราะว่าก็อยากให้น้องๆกินด้วยนะคะวันเสาร์ที่11เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววันเสาร์ที่11เดี๋ยวเรามาปาร์ตี้กันค่ะเพราะว่าวันเกิดยายสนค่ะ พอดีน้องๆก็จะได้มากินกันด้วย อร่อยพี่น้องจ๋า เสียดายแต่ รุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ ฟันค่ะ รุ่นนี้ไม่ต้องถามถึงเรื่องฟันเนี่ย ฟันยายสนแข็งแรงอยู่ค่ะแต่ว่าเราเป็นไมเกรน ไม่รู้ว่าปวดฟันปวดไอ้ไมเกรนแยกแยะไม่ออกไปสั่งให้หมอถอนออกสมุดกรามเลย ฟันไม่มีแล้วแต่เหลือแต่เหงือกก็ยังปวดอยู่ค่ะโอ้เสียดายฟันเอาคืนไม่ได้แล้วค่ะ หมอก็บอกอยู่ฟันดีๆจะถอนทำไมบอกถอนไปเถอะหมอมันปวดที่ไหนได้ไมเกรนค่ะ มันไปหมดมันล้าวเขาเรียกว่าปวดหัวซีกเดียวนะคะ ทั้งหัวทั้งหน้าไปหมดเลย อันตรงนี้เห็นไหมคะเราก็เอาแบบนี้ กึ๊บแบบนี้ก็ได้ค่ะเห็นไหมคะ กรรไกรทำอะไรได้หลายประโยชน์นะคะเนาะ อันนี้เราก็ได้ หมูสวยๆมาค่ะ เห็นไหมคะก็สวยนะคะก็มาแชร์ให้กันดูกันชมนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเอาไปทำตามได้เวลามีบุญมีการมีงานที่บ้านเรานะคะ นี่แหละค่ะกรรไกร ไม่ต้องมีเขียงค่ะมีกรรไกรก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมาชมในอันยายสนลอกหนังของเขาออกนะคะว่าลอกแบบไหน นี่แหละค่ะยายสนก็ลอกออกแบบนี้ค่ะเพราะว่าเขาเย็นแล้วก็ลอกออกง่ายเนาะค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามดูค่ะพี่ๆน้องๆค่ะสำหรับที่ว่าเวลามีบุญมีการมีงานช่วยกันเยอะๆอย่างกันนั่นแหละค่ะก็ แบบที่เห็นเมื่อกี้นี่แหละค่ะใช้กรรไกร อันนี้ก็ใช้ลอกเอาค่ะ น้ำมันแบบนี้เนาะคิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กเนาะค่ะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะมีน้ำมันหมู มีเกลือมีพริกก็อยู่ได้แล้วค่ะก็กินข้าวก็คลุกน้ำมันหมูก็กินได้ค่ะแต่สำหรับเดี๋ยวนี้จะกินแบบนั้นไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรามีอายุเราไม่เหมือนเด็กเนาะค่ะ ตอนเด็กๆกินแบบไหนก็ได้แต่พอแก่ตัวลงมาเราก็ต้องรักษาสุขภาพของเราเพราะว่าคอเลสเตอรอลมันก็สูงแล้วนะคะเนาะเราก็หลีกเลี่ยงพวกมันพวกนี้เนาะค่ะ โอเคนะคะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย